โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะสำหรับ Rigo hanaTV เนี่ยโอ้ยก็อัดไปเถอะ
งั้นผมไม่
อัดไป
อัดสองอันเลยเหรอ
อัดไปเถอะ อุ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้วะช่างมัน โอเคนะโอ้ย โอ้โคตรแหลกอะ ตอนแรกมันก็ไม่แหลกนะเว้ย แต่พอแหลกปุ๊บก็แหลกเลยว่ะ
ฟาดไข่วะโอ้
นะตอนนี้ก็เราก็อยู่กับรายการอะไรวะเฮ้ยรายการเองชื่ออะไรวะ
มาฟาด kinmeber junk TV
จุดจุด พูดใหม่ดิ
คินมีจังทีวี คินมีจังทีวี
นะ ครับ อุ้ย นะครับก็เอ้ย เช้าที่ตามหา มันกำลังมา มันกำลังมาโดย แสงไฟ ที่สว่างเอ้ยไม่ใช่
แล้วอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
มานะ มาแล้ว
ใครเอ่ย
คนในรายการพี่เองแหละ นะครับผม
ตุ้ย
จุดจุดจุด เฮีย
ทำไมเซิร์ฟมันเลื่อนจังอะ
<laughs> ก็ลองกดแท็บดูครับ
เลื่อนมาก
ลองกดแท็บดู ขนาดคนเปิดยังแหลกเลยครับ อย่าคิดมาก คนเปิดยังแหลกเลยครับอย่าคิดมาก
คนเข้าโคตรแหลกเลยนะครับ
<laughs> แบบคนเปิดยังแหลกเลยอย่าพูดมากหักคนเปิดยังแหลก คนเปิดยังแหลก แล้วคนเข้าจะไม่แหลกเหรอมันเป็นไปไม่ได้
แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
<laughs> แน่นอนเลยทีเดียวโอเค อีกำลังสร้างปราสาทอยู่ ใครโทร
แล้วใครไม่โทรมาอีกวะ
โอ้ไปจัดแจงอะไรให้เรียบร้อย
ปฏิเสธ
นัดกับกิ๊กไว้ตอนไหนนัดกับกิ๊กไว้ตอนไหนก็ไปอยู่กับกิ๊กตอนนั้นซะ
เจ๊ง
เฮ้ยไม่ใช่ละพอ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดีมั้ง จุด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 
ขอตัดก่อนนะครับ
โอเค นะครับเขาก็ไปทำด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ปล่อยเขาไป นะครับ แล้วก็มาสร้างปราสาทของเราต่อ
เอาเป็น ว่า
เฮ้ยนี่มันปราสาทที่โคตรสวยเลยอ่ะนะ มันสวยจริงๆอ่ะ
โอเคมา
นะ ครับ มันจะใหญ่ไปไหม
แล้วกูจะอัดทำไมวะ
ไม่รู้ครับ
กูก็ไปอัดดิวะเฮ้ย แล้วแม่งเปิด
ก รุณาลดคำหยาบลงด้วยนะครับ
แล้วทีนี้ผมจะอัดทำไมล่ะเนี่ย
เอ้าก็อัด
ทั้งที่คุณก็อัดอยู่ครับ
เอ้าก็จะได้มองสองจอไงครับ
ตุ้ย
ตูด จงจำเอาไว้ซะว่ารายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดีหรอกนะ เอาเฮ้ย ไปดูดยามาตอนไหน <laughs> นะครับก็
อัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่ครับ
มันจะลงวันไหน
อัดอยู่
ลงวันไหน
ก็ถ้าเกิดมัน ตู้ทันก็จะลงวันนี้แหละนะคาดว่าจะลงวันนี้
ตู้ตู้ตู้ ตู้ตู้ตู้ที่มันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้สิมันคืออะไรวะ
ค่อนข้างที่จะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
งงหน่อยนะ
ใครอยู่กับรายการผมมันต้องงงๆถ้าไม่งงมันจะไม่ได้ชื่อว่างงงทีวีเฮ้ยไม่ใช่ ปราสาทเราจะสูงสัก2 3 4เฮ้ย จะตก
เย้
โอเค เฮ้ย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 อย่ามาเลทอย่ามาเลทเว้ย รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กดี มั้ง เฮ้ย ถ้าเลทมากนี่มันจะอยู่ไม่ได้นะ
นี่กูเปลี่ยนสกรีนหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ครับ เฮ้ย บอกให้ลดคำหยาบไง
นี่ผมเปลี่ยน <laughs> แล้วเมื่อกี้คำว่าสัตว์น่ะ
อีอันนั้นเขาไม่ได้ออกเสียงเขาไม่ได้ออกเสียงว่าสลัด เขาไม่ได้ออกเสียงว่าสัตว์เขาออกเสียงว่าสลัดสลัด โอ้พอเหอะ
อ๋อสลัดผัก
แปลกแปลกโอ้ตกแปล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 ก
เราอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยทีพีมาเป็นไหม
ไม่ทราบว่ากูได้โอเอ้ยไม่ทราบว่าผมได้โอพีหรือยัง
ก็ลองทีพีทีครับ
เด็กแก่
เฮ้ย จุจุ
<laughs> ไม่ได้นะไม่มีโอพี
อ้าวเฮ้ยแล้วตกลงเองชื่ออะไรฟะ อะไรเนี่ย PSGS
กูจุดให้ละ
อ๋อเมื่อกี้พิมพ์ผิดนี่เอง PSGS ใช่ไหมใช่ป่าวะนี่หายละโอเค นะครับ ตูละลำบากใจกับความแหลกจริงๆเลยวะ
อุ้ยโอ้ย
Double kill อะไรเขาเป็นอะไร
อุ้ย อ้าว
เฮ้ยเขา
นี่โหมดซีวีโหมดเอ้ย อันนี้โหมด survival
เซอร์ไวครับเซอร์ไวเซอร์ไวเซอร์ไว นะ
แล้วทำไมแม่งคล่องจังวะถ้าตีนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เนี่ยก็ตีแล้วเนี่ย
หมายถึงตีตัวพี่อะ
อย่าเลย ข้างล่างมันเป็นหน้าผาด้วยนะเฮ้ยถ้าตกลงไปนี่ของกระจายนะ อย่าเล่น อย่าเล่นถ้าไม่จำเป็นนะครับผม เฮ้ยเปิดมายังวะ
คือไอ้ควาย
โอ้เปิดแล้ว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  เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว นึกว่ายังไม่ได้เปิดเฮ้ยยะหินหมด
อุ้ย เอา เอา
จุดจุด
เอา
จุดจุดจุด นะไม่ต้องไปฟังเขานะเขามันเป็นพวกบ้าปัญญาอ่อน เออ
ตูด
ต
ตูดตูดตูดูตูดตูด
ตู
ตูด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 
ไอ้ยะ
ตูดตูดตูด
อยู่ไหน
ตูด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 
เฮ้ย ได้ไหม
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บอลโลด้า
ฟอสโลดา นี่ไง
นี่มันปราสาทหรือว่า
ตูดวะ
ตรงนี้
เอ้ยนี่มันบ้านผมนี่มันบ้านของผมกับคนในรายการของผมคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยมันเกี่ยวอะไรด้วยมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
แล้วทำไม ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
โอเค นี่คือคนในรายการผมอีกคนหนึ่ง ไปไกลเลยนะไม่งั้นจะเจอไอ้นี่ นะ
อ้าว
เกียนเกียนบอกแล้วว่าเซอร์ อย่ามาเกียนนะจ๊ะอย่ามาเกียนนะจ๊ะ อย่ามาเกียนนะจ๊ะ
ใครไม่เตะวะ
ตูเนี่ยแหละ มีปัญหาอะไรไหมวะเฮ้ย
อ้าว กูไปก็ได้ไปก็ได้
อย่ามาเกียนสิจ้ะอย่ามาเกียนเมล็ดอะไรเนี่ยกากาทิ้งไป โต๊ะครับ
มเร็ดเดกา
เมล็ดกากา
แล้วกูจะไปหาที่สร้าง
อย่ามาเปิดเกมหมดดิวะโอ้รายการเสียหมดเลย ชิวๆไปไกลเลยไป
แป๊บดี
โอเคนะถ้างั้นก็
กำลังหา
นี่อัดมากี่นาทีแล้ววะ ช่างมัน โอเค เราต้องมาช่วยกันเปลี่ยนพื้นนะ เปลี่ยนพื้นบ้าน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 อ่ะร้องเพลงเข้าไปเราจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ โอเคนะถ้างั้นก็เดี๋ยวขอตัดไปสักแป๊บหนึ่งนะมันแหลกยังไงก็ไม่รู้สิวะเนี่ยโอเคนะก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็ว
มันเป็นด้วยอะไรวะ โอ้แป๊บหนึ่งนะครับโอ้อัดเที่ยวเที่ยวอะ โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เอ้ย
นะจ๊ะ
เอ้ยเอ้ยอย่ามาเลทแถวนี้ นะครับก็ ผมก็เป็นคนที่ง่ายๆนะ ก็คือ ถ้าน้องเขาจะสร้างบ้านเองก็ให้น้องเขาสร้างบ้านเอง ถ้าน้องเขาจะอยู่กับผม ก็ให้น้องเขาอยู่กับผม ก็แล้วแต่นะ ตกลงจะเอาไงครับ
แล้วแต่
จะอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะปล่อยอาเบะไปบุกบ้านคุณครับ
โอ้ไม่เอาอ่ะอยู่ด้วย
<laughs> เฮ้ย อยู่คนเดียวไปไปชิวๆ ไอคนไม่มีใครอยากได้
จะปล่อยอาเบะมานะ
ไอมีคน
จะปล่อยอาเบะมา
ไอคนไม่มีใครอยากอยู่ด้วย <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น โอเคนะก็ สร้างบ้านกันหน่อย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
จบคลิปตีเองดิ เฮ้ย ส่วนเรื่อง Don't Starve นี่ก็คือผมเป็นบั๊กนะฮะ เป็นด่วยเนี่ยตัวเกม Don't Starve ของผมมันเป็นด่วยนะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย คิดว่า Don't Starve คงจะไม่มีอัดให้ดูอีกแล้วนะฮะ เพราะอะไร เพราะตัวเกมเป็นด่วย
สงสารจัง
เฮ้ย พอลงถ้ำปุ๊บแม่งขึ้น error เฉยเบยอะ ลงถ้ำแล้วมันขึ้น error เฉยเบย นะ
จ้ะ
อีกรรม อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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 
อี อีกรรม
โอเคนะ ถ้างั้นก็ ขอจบ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ใช่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเองมาแย่งบทตัวพูดทำไมฟะ เฮ้ย มันจะเกรียนไปแม่ มาพูดตัดหน้าผมอย่างนี้ได้ไงอะ นิสัยไม่ดี เอาซะเลย นะจ๊ะ นับก็ท่านก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ก็แล้วกันนะ นะครับผม